สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่าเป่ายิ้งฉุบแก้ผ้ากับผีและวิญญาณสุดเซ็กซี่คนนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้นะครับผมได้รับการแปลไทยจากคุณ H R P G Maker นั่นเองนะครับผมใครที่ชอบผลงานการแปลของเขาเนี่ยจะติดตามผลงานเกมอื่นที่เขาแปลไทยเนี่ยก็สามารถติดตามเจ้าของ Discord ของเขาได้หรือไม่ก็ที่ Twitter ได้เลยนั่นเองนะครับผมเขามีเกมแปลไทยที่แปลเกมแบบเนี้ยเยอะมากเลยนั่นเองนะครับผมใครสนใจก็สามารถไปติดตามเจ้าของผลงานการแปลของเขาได้นั่นเองนะครับผมโอเคครับเรื่องของตัวเกมนี้นะครับผมเป็นเป็นเรื่องราวที่เราเนี่ยมาอาศัยอยู่กับอพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์หนึ่งนั่นเองนะครับผมที่มีวิญญาณปีศาจสาวคนหนึงเนี่ยอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งเธอเนี่ยมาเสนอให้เราเล่นเป่ายิงฉุบเพื่อสนองความต้องการของเธอนั่นเองนะครับผมพวกเธอเนี่ยแอบดูเรามาตลอดนั่นเองนะครับผมเห็นเราเนี่ยทำการชักวู้ทุกวันนะครับผมวันนี้แหละเธอเลยมากดตัวแล้วก็อยากที่จะมีอะไรกับเรานั่นเองนะครับผมซึ่งตัวเกมนี้เนี่ยผมเป็นการเอ่อมีอะไรกันกับสาวคนนี้ด้วยการเป่ายิงฉุบนั่นเองนะครับผมเมื่อเราชนะเรื่อยๆเนี่ยนางก็จะแก้ผ้าแล้วก็สามารถที่จะมีอะไรกับนางได้นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้เป็นแนวเกมภาพพิกเซลเนาะแอนิเมชันภาพเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับผมเล่นผ่านเกม joiplay แล้วสำหรับมือถือนั่นเองนะครับใครสนใจสามารถโหลดที่ Twitter หรือไปที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด นั่นเองนะครับผมขนาดไฟล์ที่ประมาณหนึ่งร้อยเมกเนาะไม่เยอะมากนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ไม่เคยติดตั้ง joiplay นะครับผมหรือไม่เคยเล่นเกม อาร์ พี จี Maker แบบนี้เนาะก็สามารถดูคลิปใต้ล่างคำอธิบายได้นั่นเองนะครับผมจะมีคลิปแปะสอนวิธีการติดตั้งอยู่ก็ไปดูได้นั่นเองนะครับผมเรื่องราวของตัวเกมนี้ครับผมจะกล่าวถึงชายหนุ่มคนหนึ่งก็คือตัวละครเรานั่นเองนะครับผมที่เข้ามาในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้นั่นเองนะครับผมวันหนึ่งเนี่ยครับผมเขาเนี่ยใช้เวลาอยู่ที่นี่มาได้สักพักหนึ่งแล้วนั่นเองนะแต่ว่าวันนี้นะครับผมวันที่เขากำลังเข้านอนอยู่นั่นเองเขาสังเกตเห็นว่ารู้สึกเหมือนมีใครบางคนเนี่ยกำลังนอนทับเขาอยู่นั่นเองนะครับผมเขาพยายามที่จะฝืนสังขารตัวเองลืมตาขึ้นมาดูนั่นเองนะครับผมจนกระทั่งมาเจอกับสาวผู้หญิงคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะอวบอึมแล้วก็เซ็กซี่มากอยู่ตรงหน้าเขานั่นเองนะครับผมซึ่งเธอเนี่ยบอกว่าเธอเนี่ยเฝ้าดูเรามาเป็นเวลานานมากแล้วนั่นเองนะครับผมและเธอใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มาประมาณ สองพัน ปีแล้วนั่นเองนะครับผมก่อนที่แบบว่าเอ่ออพาร์ตเมนต์แห่งนี้จะถูกสร้างขึ้นมาด้วยซ้ำนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเธอเนี่ยไม่ปรากฏตัวออกมาเลยนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเธอเนี่ยมีแต่ผู้หญิงแบบว่าเออเข้ามาพักที่นี่เนาะไม่มีผู้ชายที่ไหนเนี่ยมาพักที่นี่เลยนั่นเองนะครับผมทำให้เธอเนี่ยไม่ปรากฏตัวออกมาเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งเราพอเราเข้ามาอยู่อพาร์ตเมนต์เนี่ยไม่ได้มีเรื่องราวหรือว่าใครบอกนั่นเองว่ามีวิญญาณร้ายหรือมีสิ่งลี้ลับประหลาดบางอย่างเนี่ยปรากฏอยู่ที่นี่นั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็ไม่ได้ข้อมูลข่าวสารตรงนั้นมาเลยนั่นเองนะครับผมแต่สิ่งที่เธอไม่ปรากฏขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเธอเนี่ยไม่เจอผู้ชายที่โดนใจเธอเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีแต่ผู้หญิงด้วยแหละที่มาพักที่ห้องนี้นั่นเองนะครับผม และเธอเนี่ยก็แอบดูเรามาโดยตลอดด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็เห็นเราแบบว่าทำการชักวู้แล้วก็ดูวิดีโออะไรบางอย่างบนคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับผมทำให้ครั้งเนี้ยเธอปรากฏตัวขึ้นมาแล้วก็อยากจะมีอะไรกับเรานั่นเองนะครับผมซึ่งเธอเสนอข้อแม้บางอย่างหรือการเล่นบางอย่างให้ก็คือการเป่ายิงฉุบนั่นเองนะครับผมเมื่อเราชนะเธอบ่อยๆเนี่ยเธอก็จะทำการถอดนู่นนั่นนี่ออกแล้วก็จะจะมี service ตอนท้ายให้เราด้วยนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเราแพ้เธอเนี่ยเธอก็จะ ไม่ได้ทำอะไรกับเราเกมก็จะ over ประมาณนั้นนั่นเองนะครับ และจากนั้นตัวเกมก็จะเริ่มขึ้นในการเป่ายิงฉุบนั่นเองนะครับผมก็จะมีด้านของค้อนกรรไกรแล้วก็กระดาษในการเล่นกับเธอนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีด้านของค่าหัวใจด้วยเราต้องพยายามที่จะเป่ายิงฉุบเนี่ยชนะเธอให้ได้ในการเสี่ยงดวงนั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเธอเนี่ยจะออกอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมแต่เท่าที่เล่นเนี่ยเหมือน pattern การออกนั้นจะซ้ำๆเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมถ้าจำได้เนี่ยก็คือน่าจะแก้สถานการณ์ของนางได้นั่นเองนะครับ เมื่อเราชนะนางได้ถึงสามเป้าแล้วใช่ไหมครับผมตัวเกมก็ทำการตัดเรื่องของฉาก H นั่นเองนะครับผมจะเป็นฉาก service ที่เราเนี่ยมีอะไรกับนางนั่นเองนะครับผม พอจบของหน้าฉาก H มานะครับผมตัวเกมจะตัดมาสู่หน้าของ Dialog แบบว่า ยู ไอ ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมสังเกตด้านขวาบนได้เลยนี่นะครับผมจะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ว่าเป็นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้คือเป็นในเรื่องของตัวเกมนั่นเองนะครับผมเราสามารถเล่นไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เพื่อปลดล็อกฉากต่างๆเพิ่มเติมในเกมนั่นเองนะครับผมตัวเกมก็คือมันเล่นไปได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็ปลดล็อกด้านของฉาก ซี จี หรือฉากเรื่องอย่างว่าเนี่ยเพิ่มเติมนั่นเองนะครับผม ส่วนวิธีการเล่นเราก็สามารถกดเล่นเป่ายิงฉุบต่อได้เพื่อเป็นการเอ่อดูฉากอย่างอื่นหรือฉากต่อต่อไปนั่นเองนะครับผมส่วนโหมด erotic เนี่ยเป็นฉากหน้าของฉาก H ที่เราแบบว่าเล่นชนะเธอไม่ได้มีฉากอะไรบ้างเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็อันที่สามคือเรื่องของการบันทึกเกมก็สามารถกดบันทึกเกมได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ออกเกมประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมตัวเกมไม่ได้มีอะไรมากสำหรับเกมนี้เนาะเป็นเรื่องของฉาก ซี จี ได้แอนิเมชันภาพเคลื่อนไหวภาพพิกเซลเนาะนั่นเองนะครับผมเป็นการที่เรามีอะไรกับผีตัวนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งก็เป็นกำลังฉุบไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมไม่มีอะไรมากสำหรับตัวเกมเนาะนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมอยากรู้เรื่องราวภายในเกมจะเป็นยังไงต่อด้านของฉาก H เนี่ยมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมก็ลองโหลดเล่นได้สำหรับตัวเกมนี้เนาะพื้นที่ไม่เยอะมากสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับผมเป็นเกมเป่ายิงฉุบแล้วก็ดูฉาก service ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมสำหรับผีในห้องนี้นั่นเองนะครับผมเป็นผีสาวสุดเซ็กซี่ที่แบบว่าแอบดูเรามาตลอดนั่นเองนะครับผมแล้วก็นางเนี่ยเป็นผีใช่ไหมครับเพราะงั้นเนี่ยการที่เราปล่อยอะไรไปใส่นางเนี่ยนางก็จะไม่ท้องด้วยนั่นเองนะครับผมคือมีอะไรกับนางได้เรื่อยๆและนางก็ไม่เหนื่อยด้วยนั่นเองนะครับผมแต่เรานี่แหละที่เป็นมนุษย์นี่แหละถูกนางสูบไปเรื่อยๆเนี่ยน่าจะเหนื่อยน่าดูนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับเกมนี้นะครับผมใครสนใจลองตัวเกมนี้นะครับผมโหลดที่ Twitter หรือไม่ที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด นั่นเองนะครับผมขนาดไฟล์ที่ประมาณหนึ่งร้อยเมกเนาะก็สามารถโหลดเล่นดูได้สำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับผมโอเคหากใครชอบวิดีโอนี้เอ้ยสำหรับแล้วใครที่ชอบวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากกดหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนั่นเองนะครับผมวิดีโอหน้าไปต่อไปเราตามชมได้เลยไว้เจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับผม
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป